ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าร่วมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติของผู้รับการประเมิน นายศักดาวิชัยแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 กำลังศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรบริหารการศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และจบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ วิชาเอกวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ประวัติการทำงาน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง Co-Teacher ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ร่วมกับครูชาวต่างชาติ ในห้องเรียนพิเศษ English Program ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ณ โรงเรียนบางสะพานวิทยา อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งนักวิชาการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 6 ห้องเรียน และในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 2 ห้องเรียน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 180 คน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษ อาทิ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่งานพัสดุ งานประชาสัมพันธ์ งานแนะแนว งานแผนและงบประมาณ และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ด้านวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การแต่งกายเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบและวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด มาปฏิบัติหน้าที่ตามวันและเวลาที่ราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง ตลอดจนแสดงออกถึงความรักเอาใจใส่ต่อผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรัก และความนับถือในการปฏิบัติตนทั้งกาย วาจาอันเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นด้วยความสุภาพอ่อนน้อมและจริงใจ ส่งผลให้การดำเนินงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานภายในโรงเรียน และผู้บังคับบัญชาดำเนินการสำเร็จลุล่วงทุกงานและทุกกิจกรรม ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ โดยให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรม ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาประเทศชาติ เช่นการเข้าร่วมการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎร แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสังคม ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นตัวอย่างที่ดีและเหมาะสมในสังคม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติทางราชการ โดยเข้าร่วมการประชุมการปฏิบัติงานตามคำสั่งตลอดจนรักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยยึดหลักการเป็นข้าราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อาทิ ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน การคุมสอบต่างๆ ตลอดจนการทำงานอย่างเที่ยงตรงในการเป็นกรรมการคุมสอบในโอกาสต่างๆ ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ ข้าพเจ้าเข้าพรรษาตลอดจนไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบวินัย ด้านคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม อาทิ มีการยึดหลักพรหมวิหาร 4 เช่น การทำบุญตักบาตรและให้ทานอยู่เสมอ ทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนในวันสำคัญต่างๆทางศาสนา ทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 ตลอดจนทำบุญตักบาตรในวันเข้าพรรษา ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามอยู่เสมอ ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนศาสนกิจของศาสนา และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้ามีความยินดีให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ในกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การทำบุญกฐินร่วมกับนักเรียน การนำพวงมาลาไปแสดงความเสียใจแก่ผู้ปกครองของนักเรียนและคนในชุมชน ตลอดจนร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อบำรุงศาสนสถาน และการจัดงานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาทุกครั้ง ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และเป็นครูผู้เป็นแบบอย่างในการประพฤติดีให้แก่นักเรียน ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเช้า ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น กิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพร และการวางพานพุ่ม กิจกรรมวันลอยกระทง เวียนเทียน กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้อื่น
ข้าพเจ้าทำตัวให้เป็นประโยชน์และเป็นที่ต้องการและยอมรับของสังคม เห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของส่วนตน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกสถานการณ์อย่างมีความสุข และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน เช่น งานจิตอาสาภายในและภายนอกสถานศึกษา การจัดทำสื่อวิดีทัศน์เพื่อช่วยเพื่อนร่วมวิชาชีพ การจัดทำเอกสารตลอดจนเตรียมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรม และการมีจิตสาธารณะ จิตบริการในการทำงานร่วมกับผู้อื่น
ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์และเพื่อนร่วมงาน รวมถึงบุคคลอื่นในการดำรงชีวิตเดินทางสายกลาง เช่น การให้ความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องของการรักษาสุขภาพ การรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ต่อผู้เรียนและผู้ปกครอง ส่งผลให้ผู้เรียนและผู้ปกครองมีเจตคติที่ดีต่อการเข้ารับวัคซีน ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับการเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และเป็นผู้แสวงหาความรู้เพิ่มเติม โดยเข้าร่วมการประชุมเครือข่ายทางวิชาการ เข้าร่วมพิธีลงนามข้อตกลงในการพัฒนางานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ส่งผลให้ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการพัฒนางาน โดยมีการติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษา ในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพ ข่าวสารการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ผ่านทางข้อมูลออนไลน์ ผ่านทางช่องทางออนไลน์อยู่เสมอ เช่น ข่าวสารการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน Quick Win ของกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้น ข้าพเจ้าเห็นค่าความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างเต็มความสามารถ อาทิ ให้คำปรึกษาแก่นักเรียนนอกเวลาเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ เช่น การสอบโอเน็ตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 และการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา ตลอดจนเป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการวิเคราะห์แหล่งน้ำด้วยไฟฟ้าขนาด 12 โวลต์ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการทำงาน โดยให้คำปรึกษาในการเรียนแก่ผู้เรียน โดยมีการแบ่งปันสื่อการเรียน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงาน สื่อการเรียนรู้ของตนเอง ตลอดจนนำนักเรียนเข้าร่วมการอบรมและศึกษาธรรมชาติ เพื่อให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่ดีมากขึ้น ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการทำงานถ่ายทอดความรู้และความสามารถกับผู้เรียนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ เช่น การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง นอกจากนี้ได้มีการปฏิบัติตามแนวทางนโยบายระบบดูแลการช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ซึ่งกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้วยความเสมอภาค โดยส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือผู้เรียน เช่น การให้คำแนะนำในการสอบแข่งขันต่างๆ ตลอดจนการประสานงานเรื่องการรับเงินช่วยเหลือนักเรียน 3,000 บาทต่อเดือน จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร การประสานงานเรื่องการรับทุนการศึกษาแก่นักเรียนยากจน ส่งผลให้ผู้เรียนและผู้ปกครองทราบข้อมูลและช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีข้าพเจ้าดำรงตนด้วยความสุภาพอ่อนน้อมสำรวมในกิริยามารยาท เช่น การเข้าร่วมการประชุมกับเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยความสำรวม การร่วมกิจกรรมการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 5 โดยแต่งกายเหมาะสม สุภาพเรียบร้อย มีการเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครอง ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมต่อผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นและรับฟังความคิดเห็นของผู้เรียนอยู่เสมอ ไม่ขัดความสนใจ ความถนัด ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพอย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการเรียนรู้ของตนเองอย่างเต็มศักยภาพข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่ทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ และให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยความเต็มใจ เช่น การจัดเตรียมสถานที่ในงานพิธีต่างๆ การจัดเตรียมป้ายต้อนรับในการต้อนรับคณะผู้ศึกษาดูงานที่เข้ามาเยี่ยมชมศึกษาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของโรงเรียน รวมถึงงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอ ส่งผลให้ข้าพเจ้าเกิดการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ตลอดจนการเกื้อกูลซึ่งกันและกันข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้แก่ผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างชิ้นงาน หรือแนวคิดที่สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชุมชน สนับสนุนและส่งเสริมการเรียนการสอน และการคิดแบบสืบเสาะ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนและชุมชน ในด้านการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนภูมิปัญญาและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข โดยเข้าร่วมกิจกรรมพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา และร่วมลงนามถวายพระพรรัชกาลที่ 10 ซึ่งแสดงถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ด้านการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์นวัตกรรม หรือสื่อการเรียนรู้ตามความสร้างสรรค์ ส่งผลให้ข้าพเจ้าและผู้เรียนสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้ ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องวัสดุในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีวิจารณญาณ ในการดำเนินชีวิตมีความเหมาะสมตามหลักความพอประมาณ มีเหตุผล และผลในการตัดสินใจตลอดจนมีภูมิคุ้มกันที่พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยใช้ของที่เหมาะสมต่อกำลังเงินและงบประมาณในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านความพอประมาณมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนใช้ชีวิตบนทางสายกลาง โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต มีการวางแผนล่วงหน้าในการทำงาน การเตรียมแผนการสอน สื่อการสอน และการสอน ตลอดจนเก็บเกี่ยวความรู้ในการพัฒนาการสอนของตนเอง ใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือย และมีความพอประมาณ ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานสอนอยู่เสมอ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับความรู้ และการเอาใจใส่จากครูผู้สอนอย่างเต็มที่ ข้าพเจ้าตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีให้แก่ผู้เรียน เช่น การกำกับดูแลผู้เรียนในการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน และการแข่งอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในระดับประเทศได้รับรางวัลการเข้าร่วม ข้าพเจ้าเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรม โดยจัดทำเอกสารการเรียนเพิ่มเติมให้กับผู้เรียนที่สอน ให้ความช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่เข้าใจในชั้นเรียน ตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพในการสร้างของเล่นจากสิ่งของเหลือใช้ที่สามารถค้นพบในโรงเรียน กิจกรรมการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 5 ส่งผลให้ข้าพเจ้าเข้าใจบทบาทของการเป็นครูผู้มีความเมตตาต่อผู้เรียน และการให้ความเสมอภาคและความเป็นธรรม ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก เปิดโอกาสให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นผ่านการทำโครงงาน ส่งผลให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ตลอดจนความสนใจหรือความตั้งใจของผู้เรียนในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้าพเจ้าเสียสละเวลาตนเอง มีความมานะ และคอยช่วยเหลือหรือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียน เช่น ร่วมกิจกรรมกับผู้เรียนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำกิจกรรม ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียนในการสร้างสรรค์ผลงาน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับความเอาใจใส่ และเกิดมิตรภาพที่ดีระหว่างครูและนักเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ มีความรักและศรัทธาในการยึดมั่นต่ออุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียนในการสร้างสรรค์ผลงาน เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ความลับของใบไม้ เพื่อรณรงค์ลดการตัดไม้ทำลายป่า ปลูกต้นไม้เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และเหมาะสมในโรงเรียนปี 2567 ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง ด้านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการทำงานที่เป็นเครือข่ายกับชุมชน และมีการบูรณาการข้ามกลุ่มสาระวิชาสเต็ม ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับทางราชการไม่ว่าจะเป็นด้านการสอน การทำงานในเวลาราชการ หรือทำงานนอกเวลาราชการ โดยทุ่มเทในการสอนนักเรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค และเตรียมการเรียนการสอนทุกครั้งก่อนเข้าสอบ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ ตลอดจนพัฒนาความคิดอย่างเต็มศักยภาพ ด้านจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบต่างๆของโรงเรียน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่มีเจตคติที่ดี ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ทั้งหนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์และอินเทอร์เน็ต เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการเรียนการสอน นำมาพัฒนาวิชาชีพ เช่นการสร้างการเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี การสร้างใบงานเพื่อเป็นสารสนเทศการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ส่งผลให้ข้าพเจ้าเกิดการพัฒนาตนเองในด้านวิชาชีพครู และเป็นที่ยอมรับของสังคม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทน ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีจิตสาธารณะต่อการทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนร่วมวิชาชีพ โดยเฉพาะในด้านการปฏิบัติงาน คอยให้คำปรึกษาและแนะนำเพื่อนร่วมวิชาชีพ ในการประพฤติปฏิบัติตนอันเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดมั่นตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในทางที่ไม่เสื่อมเสีย และไม่เกิดภาพลักษณ์ทางลบต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่องให้มากขึ้นกว่าเดิม เช่น การออกแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อประกอบการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผ่านระบบ OBEC Content Center ในบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องวัสดุรอบตัว ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รวมถึงการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่อง เครื่องดักแมลงวัน ร่วมกับเพื่อนร่วมวิชาชีพ การทำ PLC ภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ส่งผลให้ข้าพเจ้า ได้พัฒนาตนเองในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใฝ่รู้ การค้นหาสร้างสรรค์ การถ่ายทอดความรู้ที่เหมาะสมแก่ผู้เรียนตามวัย องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมในเนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ซึ่งประกอบไปด้วย 56 ตัวชี้วัด ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการเรียนรู้ในรูปแบบ Inquiry ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีเนื้อหาครอบคลุมทุกหน่วยการเรียนรู้ เช่น เรื่องโครงสร้างและส่วนประกอบของพืช นอกจากนี้ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่อำนวยให้แก่ผู้เรียน และส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น จะต้องทำการปฏิบัติการศึกษาการจมการลอยของวัตถุ ส่งผลต่อการเรียนที่ได้พัฒนาและเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างเต็มศักยภาพ ข้าพเจ้าเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น สื่อการเรียน Interactive 3D AR เสริมสร้างบทเรียนเพิ่มความเข้าใจในการอธิบายการทำงานของโครงสร้าง ประกอบกับการอธิบายของผู้สอนในชั้นเรียน ด้านการวัดและประเมินผล ข้าพเจ้ามีการเก็บคะแนนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเก็บคะแนนชิ้นงานจากการทำงานเป็นกลุ่ม และการประเมินจากการปฏิบัติการจริง ข้าพเจ้าทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละห้องเรียนที่รับผิดชอบ โดยประเมินผลคุณภาพของผู้เรียนให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ พัฒนาการ สมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าส่งเสริมบรรยากาศในชั้นเรียนให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เช่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นสามารถใช้ทักษะการคิดและการบูรณาการวิชาศิลปะ ตลอดจนการออกแบบชิ้นงานได้ตามความถนัด สามารถสร้างสื่อการเรียนรู้ โดยใช้แอปพลิเคชัน Padlet ในการแลกเปลี่ยนและนำเสนอผลงานผ่านระบบออนไลน์ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมและดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียน เพื่อสะดวกต่อการติดตามและให้คำปรึกษา ส่งผลให้ข้าพเจ้าสามารถกำกับติดตามดูแลและช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะ เช่น การทำจิตอาสาส่งเสริมความกตัญญูในการนำผู้เรียนเข้าร่วมพิธีไหว้ครู และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้า ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น การเข้าร่วมการอบรมการเขียนโปรแกรม Scratch เข้าร่วมการอบรมวิทยาการข้อมูล Data Science เข้าร่วมการอบรมการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล ส่งผลให้ข้าพเจ้าพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ประกอบด้วยทักษะและวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสมตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ เช่น การทำ PLC ภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประชุมกลุ่มสาระเพื่อจัดทำหลักสูตร การประชุมและจัดทำ SWOT วิเคราะห์และจัดทำ Trial Matrix ร่วมกับครูผู้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ส่งผลให้ข้าพเจ้าและเพื่อนร่วมวิชาชีพได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนร่วมกันอย่างเหมาะสม ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าตระหนักถึงการทำงานเป็นทีมว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคลเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายร่วมกัน เช่น การประชุมและการจัดสถานที่ และจัดทำ VTR สำหรับการประเมิน แผนพับ และเอกสารต่างๆ ในการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 5 การร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับผู้เรียน เช่น การจัดทำ VTR ในพิธีปัจฉิมนิเทศประจำปีการศึกษา 2566 วิดีทัศน์การประชาสัมพันธ์งานโรงเรียน การจัดทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์และกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับนักเรียน ไวนิลประชาสัมพันธ์ และเอกสารต่างๆ ส่งผลให้ทุกกิจกรรมสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความสามัคคี ข้าพเจ้าได้ร่วมทำกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู เช่น การประชุมเพื่อจัดกิจกรรมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ หรือนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ การประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆของผู้เรียน นอกจากนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมการประชุม การดำเนินการการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 และได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 3 คณะกรรมการการตัดสินการแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยางและการแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู ตลอดจนสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับมาพัฒนาสื่อการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานงบประมาณ หรืองานทรัพยากรบุคคล เช่นการจัดทำเอกสารการเตรียมการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 5 การเป็นคณะกรรมการควบคุมการสอบ NT ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 77 ปี 2566 ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานต่างๆของสถานศึกษาและกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี การใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนรู้ และนำภาษาอังกฤษมาใช้ในการสอน Technical Term การสร้างใบงานเพื่อเป็นสารสนเทศทางการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน การใช้สื่อ AR ในการศึกษาระบบต่างๆของร่างกาย ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพที่ชัดเจน สามารถศึกษาตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตตลอดจนระบบในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว